ฉันเอาลูกนี้แหละ
ได้เลยจ้ะ
โอ้โห ร้านแม่ค้านี่ขายแพงกว่าร้านอื่นไปหลายเท่าเลยนะระวังอ่ะจะไม่มีใครซื้อเอาสิบ เก้าเอ็ด โอ้ย
สองร้อยบาทนะจ๊ะ
อ่า ขาดไปบาทนึง ได้อยู่มั้ง
ไม่เป็นไรจ้า พี่จ้า
ชิแตงโมเลยแพงขนาดนั้นวะ ได้เงินมาตั้งเยอะเลย ไม่ขาด
เอ้ยเอ้ย ขอโทษครับขอโทษ
เฮ้ย ทำไมเป็นน้ำแข็งอะ แล้วแตงโมฉันหายไปไหน เฮ้ย
แตงโมอะไรเหรอครับ
ก็เมื่อกี้ฉันเพิ่งไปซื้อแตงโมมาจากตลาดนั่น อีแม่ค้ามันโกงฉันหรอ คุณตำรวจคะฉันขอแจ้งความค่ะ แม่ค้าแตงโมมันโกงฉันนะคะ
แตงโมจ้า
เนตเนต รีบเก็บของเร็วเร็ว
เก็บทำไมเนี่ยพี่ฮะ ของยังขายไม่หมดเลย
โถ่เอ้ยไม่ต้องถามได้ไหมรีบเก็บก่อนเร็วเร็ว
อะไรวันเนี้ย
เร็ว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 
อะไรของพี่เนี่ยฮะ พี่เป็นอะไรนะฮะ
มึงไม่ต้องถามหรอก
คุณตำรวจทำไมคุณตำรวจมาช้าจังเลยคะร้านนู้นนะคะที่มันโกงฉันมันขายแตงโมแต่มันเอาน้ำแข็งมาใส่หลอกลวงผู้บริโภค เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ
นี่ เล่นอะไรของคุณ ผมมีงานที่ต้องทำนะไม่ว่างมาเล่นด้วย
คุณตำรวจแต่ฉันถูกร้านนี้หลอกจริงๆนะคะ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ
โอ๊ยปล่อยสักทีเถอะพี่ พี่เป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำอย่างกับเราเป็นโจรหนีตำรวจมางั้นแหละ
แล้วเนตโกงลูกค้าทำไม
ฉันโกงอะไรฉันไปโกงใคร
ลูกค้ามาซื้อแตงโมแต่ได้แล้วน้ำแข็งใส่ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
ก็เพราะเงินไง เพราะเงิน ขายแตงโมทุกวันเนี้ยได้กำไรแค่ร้อยสองร้อย มันไม่พอซื้อข้าวกินหรอกนะ ฉันน่ะอยากมีเงินเก็บ ฉันเบื่อฉันเบื่อชีวิตแบบนี้เต็มทนแล้ว
ถ้าอยากได้เงินเยอะๆก็แค่ขยันให้มากกว่าเดิมสิ
ขยันงั้นเหรอ ทุกวันนี้เนี่ยคนเดียวที่หาเงินนี้ก็คือฉัน สามร้อย
ไหนวันนี้ขายได้เท่าไหร่เอาไม้ฉันให้หมด
ยังขายไม่ได้เลยพี่ ลูกค้าไม่มาซื้อเลย
มึงอย่ามาโกหกกูนะ เฮ้ย อะไรวะไม่มีสักบาท วันนี้ถ้ามึงขายไม่หมดนะไม่ต้องกลับบ้าน ก็มึงเป็นเมียกู ก็ต้องหาเงินให้กูใช้ คอยรับใช้กูไงไม่ถูกอ่ะ
แต่พี่เอาเงินฉันไปเล่นการพนันจนหมดเลยนะมันไม่เหลืออะไรแล้ว
เออ งั้นก็ขายน้ำแข็งแทนแตงโมนี่แหละจะได้มีเงินเยอะๆ ไป ไปสิ
ไอ้สารเลว คุณตำรวจคะคุณตำรวจฉันเจอตัวพวกมันแล้วค่ะไปค่ะ
นี่ ถ้าคุณว่างมากนะก็ไปหางานทำผมยุ่งอยู่
โอ๊ยคุณตำรวจไปเถอะค่ะฉันเจอตัวเขาจริงๆมา มาดู
ไปไหนเนี่ย
นั่นไงคุณตำรวจดูสิ
เอาลูกนี้ครับ
ได้จ้ะสองร้อยบาทนะจ๊ะ
เฮ้ย
คุณตำรวจเฮ้ย
ขายของแบบนี้ควรไปขายในคุกนะ
นี่พวกมึงหลอกกูเหรอ ตำรวจครับจับมันเลยครับ
ใช่ค่ะจับไปเลย
พี่ออสทำไงดีอะ
เฮ้ยไงวะ เออเออ
ไปไปโรงพัก
คุณตำรวจครับอย่าจับเลยนะครับ
คุณตำรวจคะผัวฉันบังคับฉันทำนะคะฉันไม่ได้ทำเองนะคะคุณตำรวจ
อ่าคุณตำรวจ โอ้ย
เลือกผัวผิดชีวิตเปลี่ยน
ใช่ นี่ เงินพี่เหรอ
เงินฉัน
แล้ว แล้วแล้ว เอาไปได้เลยใช่ไหม
ก็ฉันซื้อแล้วอะ
โอเค
แถมหนึ่งลูกแล้วกัน